กลับสวัสดีคนไทยที่ใจได้ยุโรปทุกท่านด้วยนะครับ <laughs> ทายแล้วยังวะ อะไร วันนี้ขับรถเล่นนะครับ ขับรถเล่นครับพี่นุครับ650 0F พี่เบสครับหัวหน้าเผ่าครับ <laughs> เจนค่ะโบค่ะ <laughs> พี่เปียกครับ650ครับวันนี้ไปกัน1 2 3 4 5ลำนะครับ เบาได้เบาเบาได้เบา ลั่นบอลั่นบอลั่นบอ ยืนพื้น120ยืนพื้น120เฮ้ยสวยเฮ้ย คาร์บอนเต็มลำเลย เจนค่ะโบค่ะ เพลงอะไรวะตังเนาะ เราจะไปกันที่บ้านน้องนิก ก็ไม่ไกลนะครับขับในพื้นที่นะครับเขาไม่ให้ขับต่างพื้นที่นะครับ สบายสบายตามสไตล์เบตตี้ฟรีวิวนะครับ ขับกันสบายสบายยืนพื้นละยี่
Okay.
เสียเปียกวอร์มยางเฮ้ย โอ้เสียงสี่สูบนี่มันนุ่มเนาะ อยากได้แล้วเฮ้ย <laughs> ตังไม่มีขี่สองสูบไปก่อนเถอะ สองสูบยัง ผ่อนไม่หมดเลยเนี่ย เจ็ดค่ะโบค่ะ <laughs> สบายสบายไปค่อยๆขับกันไปนะครับ รถเยอะเลยเนาะ กลัวข้างหน้ามีด่านเว้ย เอ้ย10 เมตรเลย ZX10 นะครับ เอ้ย ZX10 ไหม <laughs> สวยป่ะ โคตรสุด วันนั้นขอพี่แกรีวิวกูเมาซะก่อน <laughs> เมาเนี่ย ค่อยๆขับนะครับ วันนี้มีแต่สายเขียวแล้ว มีแต่สายเขียว แล้วข้างหลังจะมีอีกหนึ่งคนนะครับน้องนิก เนี่ย Z400 เอ๊ะมีแต่สายเขียวเราเนี่ย เจนค่ะเบอร์ค่ะ โอ้แม่สาวเสื้อเหลือง แม่สาวเสื้อเหลืองเธอช่างน่ารักอะไรเช่นนี้ <laughs> พระเจ้าเช็คลมยางฮะ
เดี๋ยวไปตั้งร่างได้
ฮะ
เอาเรื่องเราเนี่ยมันจะ
โอเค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  อู้รุดป่ะ เห็นไหม เก็บหลุดนะ นี่ถึงเข้าตัวเขาเรียกว่าตลาดนะ ตลาดเวียงชัย แล้วก็ไปกันไม่นานอ่ะ ไม่ไกลนะ ไม่ได้ข้ามเขตเลยไม่ได้ข้ามเขตจังหวัดนะ เกือบหลุดนะเมื่อกี้
Oh no!
อ่ะพี่โน่เว้ย <laughs> สุดเลย แต่การแก้ขี่นินจา300นะ ไม่กันอัพซีซีละ ไปให้สุด ผมนี่ยังสุดไม่ได้ <laughs> ไม่มีเงิน ไม่มีตังค์เลย ก็จะถ่ายบรรยากาศแถวๆข้างทางนะครับ ให้เพื่อนๆดูวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะ วันหยุดชดเชยนะครับ เฮ้ยไม่ใช่สิเป็น วันหยุด นักขัตฤกษ์ เบิ้ลเบิ้ล เบิ้ล number one การเบิ้ลท่อ number one การเบิ้ลท่อ <laughs> เฮ้ยบรรยากาศเฮ้ย ว่าสนามกอล์ฟนะ พี่นุ่นจะพาเราไปตีกอล์ฟอย่างนั้นเหรอ <laughs> เธอตีไม่เป็นหรอก นายจะพาเราไปตีกอล์ฟอย่างนั้นเหรอ เอาดิเขาถ่ายเฮ้ยเฮ้ย เขาถ่ายเลย เอานี่มันไปเขียนหรือว่าอะไรดิ เอาบรรยากาศสวยนะ บนถนนบนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ อ๋อ นี่จะเป็นรีสอร์ทนะ โอ้บรรยากาศดีเนาะ พี่ไม่เคยมาเลยนะ ทางเนี้ย
Okay.
เส้นนี้พี่ไม่เคยมาเลย อ๋อ นี่หรือเปล่าว่าสนามกอล์ฟเมื่อกี้ โอ้โห Happy City นะครับ โอ้ยสวยสวยสวยเชียงราย ระยะทางก็จะมีแต่ธรรมชาติพื้นป่าพื้น ที่ทำมาหากินของชาวภาคเหนือนะครับ เป็นทุ่งนาบ้างเป็น เขาตอนนี้เป็นหน้าคล้ายๆเขาคล้ายๆเขาแบบว่าเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็เป็นบ่อปลานะโอ้โหสุดยอดไปเลยเฮ้ย มันแจ่มเฮ้ย แล้วมัน สุดยอดอ่ะ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าแล้งนะครับบรรยากาศก็จะแห้งแล้งนิดนึง แล้วก็ นั่นแหละนะ นี่เข้าเส้นไหนนี่ เดี๋ยวฟอร์มยักษ์เลยนะ เรียกสลาซิ่งนะ บรรยากาศฝนตกรถติดช่วยชาน